บเด้ เห็นป่ะพอต้น
แต่แต่ว่าแต่ว่า
ต้องคิด
โอ้เนาะแต่แต่ว่าบางประเทศนะทางโน้นหมายเลขหมายเลขหนึ่งก็มีสองเลนอันนี้สิบสองเลนน่ะ
ฮะ สิบสองเลน
สิบสองเลน
เอา แต่เห็นแล้วบ่เอาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมายืนไหม สี่บอกนะสี่บ้างเนี่ย สี่บ้างเนี่ยเออนี่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วบ่าวต้นเนาะ
มีคนข้ามอ่ะมื้อนี้พอมีมอไซค์ข้าม บ่ต้นบ่ฮู้ว่าคนขึ้นมาได้บ่คนหั่นนะ
อ๋อเขาต้องระมัดระวังกับคืนนี้เพราะว่าไอ้ขามเนี่ยว่าต้น
ขึ้นได้บ่คน เพิ่นให้ข้ามได้อยู่แม่นบ่
เขาก็ต้องระมัดระวังป้ายเพิ่นบ่ได้ห้ามเขาก็ต้องเบิ่งนะฮะสิ่งที่เพิ่นห้ามอย่าเฮ็ดได้ว่าต้น
อ๋อโอ้โอ้โอ้แสดงว่า
สิ่งที่เพิ่นห้ามเขาบ่เฮ็ด
แสดงว่านี่เพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะขึ้นได้แต่ต้องระมัดระวัง
ลองระมัดระวังนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ๋อ
อันนี้คือมอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมครับวันนี้บ่าวโบพาท่านผู้ชมมารับชม ช่วงกลางวันนะฮะ หลังจากที่ก่อนหน้าได้มากลางคืนนะฮะวันนี้พี่น้องครับมาเบิง รถนะฮะรถข้ามถนนพี่น้องเอ๋ยนะฮะ อ่านี่แหละคือประเทศไทยนะท่านผู้ชมครับ สิ่งดีๆที่อยากนำเสนออยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ ถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับ ที่จะเชื่อมต่อนะครับกับถนนหมายเลขหนึ่งนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่สระบุรีครับท่านผู้ชมครับ พาพี่น้องมาเมืองขัวข้ามถนนเด้ โอ้โห บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา สิ่งที่ อยากพาพี่น้องมาเห็นละบ่าวต้นมาเบิ่งมานี่ นี่เลย นี่คือขัว ขัวรถจักรบ่าวต้น เป็นยังไงบ่าวต้นเป็นยังไง เป็นยังไงสุดยอดบ่ คักบ่ นี่คือถนนมิตรภาพครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ ถนนมิตรภาพเนี่ยฝั่งขวามือก็จะเป็นถนนที่มุ่งหน้ามาจากปากช่องนะครับ หรือว่ามาจากนครราชสีมาครับท่านผู้ชมครับ ก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เคยมาเป็นช่วงกลางคืนนะครับวันนี้มาช่วงกลางวันครับพี่น้องครับ มาเห็นกันชัดเจนเลย นะพี่น้องนะนี่คือรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่แล่นนะฮะที่แล่นหรือว่าขามเนาะพี่น้องครับขามเนาะ ครับขามถนนนั่นเอง ก็นาทีบาวโบเคยมาย่ามกลางคืนนะฮะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ไฟให้แสงสว่างนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาในงามกลางเว้นนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวจะถามบ่าวต้นก็ประเด็นแหละมันรู้สึกจังใดเนาะเพราะว่า เคยเห็นแต่คนข้ามถนนนะฮะมื้อนี้ได้เห็นรถไฟเฮ้ยรถจักรข้ามรู้สึกจังใดนะได้เบิ่งแบบใกล้ชิดนะฮะ พูนพูนพูนบ่าวต้นถ่ายรูปอย่างใหญ่เลย นะครับ <laughs> นี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บ่าวต้นได้เห็นนะฮะบ่าวต้นปกติแล้วก็จะเห็นรถที่ อ่า คนขามเนาะ
แม่นแม่นแม่นมีแต่คนขับมีคนขับอ่ะมื้อนี้พอมีมอไซค์ขับ
เห็นคนขาม
บ่ต้นบ่ฮู้ว่าคนขึ้นมาได้บ่คนหั่นนะ
อ๋อเขาต้องระมัดระวังกับคืนนี้เพราะว่าไอ้ขามเนี่ยบ่าวต้น
ขึ้นได้บ่คน เพิ่นให้ข้ามได้อยู่แม่นบ่
เขาก็ต้องระมัดระวังป้ายเพิ่นบ่ได้ห้ามเขาก็ต้องเบิ่งนะฮะสิ่งที่เพิ่นห้ามอย่าเฮ็ดได้บ่าวต้น
อ๋อ โอ้โอ้โอ้แสดงว่า
สิ่งที่เพิ่นห้ามเขาบ่เฮ็ด
แสดงว่านี่เพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะขึ้นได้แต่ต้องระมัดระวัง
ลองระมัดระวัง
โอ้โอ้โอ้
นะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นถนนมิตรภาพเลยบ่าวต้น
ไปไสนี่
ถนนหมายเลขสองจะไปปากช่อง ไปมวกเหล็ก
ปากซอกเมื่อบ้านเฮา
นะไปสิ้นสุดอยู่ที่หนองคาย เวียงจันทร์นะไปเวียงจันทร์
โอ้แสดงว่าถ้าเมื่อบ้านเฮาเมื่อทางนี้
ทางนี้ สามารถแยกไปสองสี่ไปอุบลศรีสะเกษสุรินทร์ได้เนี่ยตรงสีคิ้ว
เฮาเฮาเฮามาจากบ้านเฮามากรุงเทพก็มาทางนี้
เส้นนี้แหละ
โอ
นะ เส้นนี้แหละมาจากกรุงเอ่อมาจากว่าสิเป็นมุกดาหารนะนครพนมนะฮะอุดรธานีขอ้นแก่นนะ
้ โอ แสดงว่าถนนมิตรภาพเริ่มต้นจากนี้
เริ่มต้นจากนี้นี่คือกิโลเมตรที่ศูนย์
บ่แม่นเริ่มบ่แม่นเริ่มต้นมาจากหนองคายบ่แม่น
อ๋อนี่คือจุดเริ่มต้นหนองคายคือน่าจะเป็นจุดสิ้นสุดนะ
นี่คือจุดเริ่มต้น โอ้ โอ้โอ้โอ้ถนนมิตร้ภาพอันนี้คือถนนเละถนนหลักของประเทศไทยทุกคนเนาะนี่คือถนนหลักของประเทศไทย
โอ นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินเลยบ่าวต้น
ทางหลวงแผ่นดินกี่กี่เลนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หมายเลขสอง
เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองทุกคนเนาะถนนหมายเลขหนึ่งถนนอ่าหลวงของแผ่นดินประเทศไทยมีสิบสองเลนครับทุกคน
ปาโถ หมายเลขสอง
มีสิบสองเลนครับทุกคนนี่คือประเทศที่กำลังพัฒนาครับทุกคน
สุดยอดป่ะ
สิบสองเลนครับ บ่แม่นว่าสิมี สองเลนกลับไปกลับมาเด้สิบสองเลนนะครับสิบสองเลนนะครับ
อืมเงึดบ่เงึดบ่
เงืดขนาดทุกคนถนนประเทศไทยมีสิบสองเลน
มาเนี่ยมาต้นมานี่
ไป
ฝั่งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเลยเนี่ย
ฮะ
จุดเริ่มต้นของถนนมิตรภาพนี่เลย
อยู่ไสลง
นี่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์นะถัดนี้จากไปจะเป็นแยกแยกตรงโรงพยาบาล
ไส โอ
นะขอต้นนะ
้
เห็นบ่นะ
โอ้
อ่าอันนี้มาจากถนนหมายเลขหนึ่งเนี่ย ด้านซ้ายมาจากเอ่ออยุธยาด้านขวาเข้าเมืองสระบุรีไปลพบุรี
โอ้ โอ้สุดยอดอะไรทน่กรุงเทพชิดซ้ายสระบุรีตรงไปทางออกกรุงเทพ
นี สุดยอดป่ะ เอามาต้นมือนี้เมื่อเนี่ยมาเห็นแบบนี้แหละมาต้น
ฮะ
นะนี่นี่เบิ้งนี่ นี่มาต้นนี่รถมอเตอร์ไซค์นี่จะเบิ้งนี่สะดวกสบายป่ะ
สบายบ่ต้องแบบว่าบ่เสี่ยงบ่บ่บ่ได้เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุอีกทุกคนเนาะโมไซค์ก็ทำให้โมไซค์ไปอย่างเดียวนี่ภูเขาได้จานภูเขานะ
โอ้เห็นภูเขานะบ่
ภูเขา สุดยอดเลยทุกคนสุดยอดสุดยอดอีหลีโอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย โอ้ทุกคน
นี่คือสิ่งดีๆที่อยากนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ
แม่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 ครับ
ไปมาต้นเดี๋ยวเขาถ่ายนะครับรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะ นี่ไปแล้วนี่เห็นบ่มาต้น
โอ้โห
มาพี่มาพี่เบิ่งใกล้ๆนี่ กลางคืนก็จะมีไฟให้แสงสว่างน้ำเด้บาต้นนี่ พี่น้องครับนี่ รั้วขอบชิดกับเป็นสแตนเลสน้ำเด้ นะฮะดีใจได้ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอให้พี่น้องบ้านเฮาได้เห็นนะอย่างเช่นบ่าวต้นเนาะ แต่เมื่อเห็นแล้วก็สัมผัสในสิ่งที่บอกไว้เลยว่า เป็นความล้ำสมัยอีกหนึ่งอย่างและเป็นแนวคิดของคนไทยนะที่สร้างไว้ให้ผู้คนที่สัญจรบนท้องถนนสะดวกสบายนะและการลดอุบัติเหตุหลายๆมาต้นเห็นป่ะนะ
เห็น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 
มีเสาไฟยังได้ยังกลางคืนเนี่ย
มีเสาไฟ
มีเสาไฟแสงสว่างเห็นป่ะ
นี่นี่นะถนนถนนถนนของแผ่นดินนะนี่นะถนนหมายเลขหนึ่งก็ว่าได้บ่จานนี่
ฮะ หมายเลขสองมาได้หมายเลขหนึ่งมาได้หมายเลขสอง
หมายเลขสอง หมายเลขหนึ่งอยู่ไสหมายเลขหนึ่ง
อันนี้ก็อยู่ตรงแยกเลยแยกเมืองสระบุรีเลย
อ๋ออันนี้คือถนนหมายเลขสอง
แม่เวลาจะกลับมากับไปเชื่อมต่อหมายเลขหนึ่งแหละไปอยุธยา
อ๋อ
นี่ที่คอยบอกจากข้างหน้าบาต้นนะ
หืม
ฟังนู้นเนี่ยไปอีกบ่ไกลบ่ถึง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 ครึ่งกิโลนะ
โอ้โอ้โอ้
ก็เป็นหมายเลขหนึ่งแล้ว
โอ้
นะ
อันนี้คือว่าเนาะทุกคนแบบว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอย่างไหนนะ
ถนนหมายเลขสองได้อันนี้ขนาดหมายเลขสองนะยังมีสิบสองเลนนะ
โอ้โห
เนาะ
เงินบ่
เงิน
มานี่มาทางคืนนี้ก่อนแต่สิ่งเงินหลายกว่านี้
แต่แต่แต่ว่า
ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมครับทางลงก็เป็น slope slope เด้ เห็นป่ะพอตด
แต่แต่ว่าแต่ว่า
ต้องคิด
โอ้เนาะแต่แต่ว่าบางประเทศนะถนนหมายเลขหมายเลขหนึ่งก็มีสองเลนอันนี้สิบสองเลนน่ะ
ฮะ สิบสองเลน
สิบสองเลน
เอา แต่เห็นแล้วบ่เอาถ่ายรูปมาถ่ายรูปมายืนไหม สี่บอกนะสี่บ้างเนี่ย สี่บ้างเนี่ยเออนี่ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วบ่าวต้นเนาะ ไปเข้าสีลงไปเดี๋ยวสีเป็นการกีดขวางการจราจรเนี่ยบ่าวต้น โอ้พี่น้องเอ๋ยนะฮะบ่าวบอกก็ดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพาหมู่เพื่อนนะเดี๋ยวมาเห็นถึงความเจริญและก็ความแบบว่าแนวคิดของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเห็นแนวใดนะเพื่อลดผ่อนหรือว่า หลีกเลี่ยงนะการเกิดอุบัติเหตุนะบนท้องถนนนะฮะนี่ก็ถือว่ามีผลประโยชน์อย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วก็ถือว่าเป็นแนวทางในการรับชมนะครับเป็นแนวทางในการเรียนรู้นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่าบ่าวโบเองจะเดินทางเนาะพี่น้องเนาะรับ ที่พักนะหรือว่าครับหม่องเฮ็ดงานสมุทรปราการแล้วก็ไปส่งบ่าวต้นบ่าวแจ๊บนะฮะผ่านไกลมาทางนี้จุดที่ตัวเองเคยรีวิวนะฮะเคยถ่ายคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องกับมื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ถือว่าสิ่งไหนบ่ดีเขาจะบ่เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อฝากแนะนำแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะฮะถามว่าจุดที่เฮาย่างขึ้นมานี่อ่า เพิ่นห้ามก็สิบ่ขึ้นมาเนาะแต่ว่าเห็นป้ายเพิ่นก็คือว่า บ่ได้ห้ามก็เลยพากันขึ้นมาพี่น้องเอ้ยนะ นี่ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเมืองไทยนะฮะขอบพระคุณนะฮะสถานที่แล้วก็เมืองไทยที่มีสิ่งดีๆให้พวกเขาได้นำเสนอพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โหประเทศไทยสุดยอดนะฮะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะฮะบ่าวโบจะลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อนะฮะสิ่งไหนบ่ดีนะฮะฝากแนะนำนะฮะสิ่งไหนที่ว่าบ่ถูกต้องก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มื้อนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสำบายดีสวัสดีครับนะฮะโอ้โหสุดยอดแฮงพี่น้องเอ๋ยสุดยอดอีหลีนะฮะถนนดีครับถนนงาม